สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมไม้สาวอุดรจ้อนสิ่นแลนด์มื้อนี้อีนมสิพาพี่น้องกินเมนูหอยบำรุงหอยจ้าพี่น้องยำหอยนางรมค่ะพี่น้องได้มา6กระปุกค่ะมื้อนี้ยำเบิดเลยพุนะสวดถาดหมกกกหอยอวบๆสดๆแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง มาค่ะยำหอยนางรมใส่ตะไคร้นะคะหอมๆจ้าผักเครื่องเคียงกะแน่นอนค่ะว่าของคู่กันต้องเป็นกระถิน อันนี้สะระแหน่และก็ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องหอมเจียวจ้ากรอบๆเลยกับผักกาดขาวค่ะพี่น้องอันเอาไว้เทิงๆบ่ได้นะคะบ่มีพื้นที่มาค่ะ มาจวดกับอีนุ่มเลยค่ะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเพียพี่น้องคำใหญ่ๆ อ้อ ป๊าด หวานแซ่บแฮง ผักกาดขาวห่อพี่น้อง คำตาสวด หวาน สะระแหน่งามคัก หอยสดพี่น้อง หอยกระปุกค่ะ สดบวงใหญ่ๆ เต็มบวงไปเลย หวานแซ่บคัก เฮ้ย เพีย หอมพริกเผา แซ่บแฮงพี่น้อง หกกระปุก กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ ยอดกฐินหวานหวาน ละมุนคัก บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งพี่น้อง บ่มีผู้ถ่ายให้ค่ะ สิตั้งกล้องกะอุปกรณ์บ่เอื้ออำนวย เสียงอีแม่เฮ็ดหยังบุเนาะในครัวกูกักกัก ยามแลงพี่น้องหลังเลิกงานค่ะ คือเก่า แซบคอยเด้ ใส่ทั้งพริกเผา พริกหั่นค่ะพี่น้องพริกสดหั่นนะคะพริกแดงพริกเขียวหั่นใส่ ตอนใหญ่แห้ง จัดไป เฮ้ย โห ผมพริกออกเด็ด เสียงแย่นี่ล้างถ้วยจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ อาจจะมีเสียงก๊อกๆแก๊กๆดังเขาแทรกเนาะ เป็นเห็ดแรงเห็ดง่ายเพิ่นนะคะ อิ่มแล้วพี่น้อง เหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปกินต่อค่ะ เผ็ดนะคะพี่น้อง โอ้ ตั้งเผ็ด ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นมมายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดสิได้แก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้นมลาแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ หวัดดีจ้า